ลำดับต่อนนี้ไป ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย จงตั้งใจฟังคำอธิบายสักครู่หนึ่ง เป็นว่าสำหรับท่านนักปฏิบัติใหม่ ให้ตั้งใจตามนี้นะ อันดับแรกขอให้เปลื้องความสงสัยของตนเองเสียก่อน ว่าการปฏิบัติพระกรรมฐานเนี่ยมันมีอารมณ์ไม่เหมือนกับอารมณ์ธรรมดาอันนี้จะต้องรู้ เพราะเวลานี้เราตั้งใจปฏิบัติในด้านของทิพยจักขุญาณ และก็มโนมยิทธิ ก็จงเข้าใจว่าคำว่าทิพยจักขุญาณนี้แปลว่ามีความรู้สึกทางใจคล้ายตาทิพย์ เขาไม่ได้หมายความลูกตาเป็นทิพย์ เมื่อตาของเราหลับไม่สามารถเห็นอะไรได้แต่ที่รู้มันได้คือใจเป็นทิพย์ คำว่าญาณนี่ก็แปลว่าความรู้ นี่คำว่ารู้เรื่องการทิพยจักขุญาณก็หมายความว่าถ้าหากว่าสมาธิของเราเลวจัด แต่ว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีพอจะมีทิพย์ได้มันก็เป็นแค่มีความรู้สึกถูกต้อง ยังไม่เห็น ถ้าสมาธิเราดีขึ้นมานิดหนึ่งไอ้ความรู้สึกถูกมันกลายเป็นภาพปรากฏขึ้นกับใจ เห็นภาพ ถ้าสมาธิดีมากวิปัสสนาญาณดีมากมันจะเห็นภาพชัดเจนแจ่มใสที่เห็นทางใจไม่ทางตา นี่คำว่าเห็นในที่นี้ก็ต้องอาศัยอารมณ์ดีตอนนี้ก็ควรจะรับฟังทั้งที่นักปฏิบัติเก่านักปฏิบัติใหม่ คือว่าอารมณ์ดีที่เราจะเห็นชัดเจนแจ่มใส นั่นก็ต้องอาศัยเหตุนี้เหมือนกันหมดทั้งเก่าและทั้งใหม่ทั้งกลุ่มอารมณ์เหมือนกัน คือหนึ่งจงทิ้งอุปกิเลสเสียให้หมด คำว่าอุปกิเลสนี่หมายถึงจิตยุ่ง มีความทะนงตนว่าเราดี คิดว่านี่เรามันดีแล้วเลิศแล้วคนอื่นสู้ไม่ได้ แล้วก็มองดูความคนอื่นทำผิดเห็นว่าเขาชั่ว คอยตำหนิติเตียนคนโน้นติเตียนคนนี้ว่าคนนั้นด่าคนนี้ แต่ว่าตัวที่ทำมันดี อย่างนี้พระพุทธเจ้าจะเรียกว่าอุปกิเลส อุปะแปลเข้าไปเข้าไปแล้วใกล้มันกิเลสคือเอาคือความชั่วของจิต คือจิตเดินเข้าไปหาความชั่วนั่นเอง นี่เราจะเห็นได้ว่าถ้าเราดีจริงๆแล้วเราก็ไม่ติคนอื่น ถ้าเราติคนอื่นก็แสดงว่าเรายังเลว ดูตัวอย่างองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ชาวบ้านชาวเมืองเขาด่าพระองค์ทั้งเมืองไปที่ไหนก็ถูกด่าที่นั่นถูกนินทาที่นั่นการด่าการนินทาเขาว่ากันต่อหน้า แต่องค์สมเด็จพระบรมศาสดาก็ไม่ทรงโต้ตอบ กลับสอนบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายว่าเธอจงอย่าสนใจในคำนินทาและสรรเสริญ ท่านถือว่าคำนินทาก็ดีคำสรรเสริญก็ดีเป็นโลกธรรมดา คือหมายความว่าถ้าเราเกิดมาในโลกนี้เราไม่พ้นคำนินทาและก็ไม่พ้นคำสรรเสริญ และเราก็ไม่ดีเพราะคำสรรเสริญเราก็ไม่ชั่วเพราะคำนินทา ถ้าเราดีเขาติว่าชั่วเราก็ไม่ชั่วไปตามปากเขาพูด ถ้าเราประพฤติเลวเขาสรรเสริญว่าดีเราก็ไม่ดีไปตามคำเขาพูดเราจะดีหรือเราจะชั่วอยู่ที่ใจตัวเองอยู่ที่การประพฤติปฏิบัติ นี่คนที่ดีจริงๆถ้าไม่ติใคร แต่ว่าการยกย่องให้กำลังใจกับคนย่อมมีอยู่ เพราะว่าการที่เขาทำชั่วเขาทำเลวแต่คนทุกคนมันไม่อยากชั่ว คนทุกคนมันอยากแต่ดีแต่ที่ทำชั่วก็กฎที่เป็นอกุศลกรรมกรรมเดิมมันให้ผล ฉะนั้นจึงไม่มีอะไรจะน่าตำหนิติเตียนกัน อันดับแรกขอทุกท่านจงตั้งใจคิดว่าขึ้นชื่อว่าการตำหนิติเตียนซึ่งกันและกันเห็นว่าคนนั้นไม่ดีคนนี้เลวจะให้พ้นไปจากจิต ถ้าอารมณ์จิตยังมีอยู่อย่างนี้จงคิดว่าเรายังเลวอยู่ ก็พยายามระงับเสียที่ว่าทุกคนก็ต้องการดี แต่ที่ดีไม่ได้เพราะกรรมที่เป็นอกุศลมันชี้นำมันชักนำมันบังคับ เขามีกรรมที่เป็นอกุศลนำบังคับให้ทำชั่วเราก็อย่าปล่อยชั่วไปเขาด้วยเพราะเป็นการไม่สมควรนี่อย่างหนึ่ง ที่พระพุทธเจ้าถือเป็นอุปกิเลส รวมความว่าจงอย่าสนใจกับจริยาของบุคคลอื่น เขาจะดีมันเรื่องเขาดี เขาจะชั่วมันเรื่องเขาชั่วแต่เราบังคับใจของเราอยู่ในด้านความดีเป็นปกติก็แล้วกัน นี่อารมณ์อย่างนี้ของบรรดาทุกท่านต้องทรงอารมณ์ให้ได้ และบริการที่สองทุกคนจงละปริโภ ภาษาบาลีเขาเรียกปริโภ คำปริโภคือการกังวลด้วยการห่วงใยต่างๆทั้งหมดในขณะที่เจริญสมาธิจงอย่ามีกับเราเลย ในเวลาที่ตั้งใจเจริญสมาธิจงคิดว่าเวลานี้เราไม่มีอะไรทั้งหมด ทรัพย์สินบุคคลภายนอกจากตัวเราที่เนื่องถึงเราไม่มีแล้ว แม้แต่ร่างกายของเรามันยังจะพังเรายังไม่ห่วงนี่มันตายที่เวลานี้ก็ช่างมันที่เจอความตายเราห้ามไม่ได้เกิดมาเพื่อตาย ถ้าพร้อมที่จะตายเวลานี้ก็เชิญอย่างเร็วที่สุดตายเวลานี้ไปสวรรค์ ถือไปเป็นเทวดาในขั้นต่ำที่สุด อารมณ์อย่างกลางไปเป็นพรหมถ้าจิตไม่นิยมโลกก็ไปนิพพานเลย ตัดสินใจตัวนี้ให้ได้ให้มันจริงๆและบริการต่อไปตั้งใจทรงศีลให้มันดี เรื่องศีลนี่มีความสำคัญมาก ถ้าศีลไม่ดีเอาอะไรมันก็ไม่ได้ คือหนึ่งตั้งใจรักษาศีลจะไม่ยุยงส่งเสริมให้บุคคลอื่นทำลายชีวิตกันหรือว่าเราจะไม่ทำลายชีวิตของบุคคลอื่น ไม่กลั่นแกล้งบุคคลอื่นและไม่ยุให้ชาวบ้านเขาทำลายชีวิตกัน และก็ไม่ยินดีเมื่อบุคคลคนอื่นทำลายชีวิตกันแล้ว ทั้งคนและสัตว์นะ สองจะไม่ยึดถือทรัพย์สมบัติของบุคคลอื่นมาเป็นของตนได้ตนเอง และก็จะไม่ยุให้ชาวบ้านยื้อแย่งทรัพย์สมบัติของบุคคลอื่น และก็จะไม่ยินดีเมื่อชาวบ้านยื้อแย่งทรัพย์สมบัติกันแล้ว แล้วก็สาม เราจะไม่กล่าว เราไม่จะกล่าววาจาไม่จริงด้วยตนเอง และก็จะไม่ยุให้ใครกล่าววาจาไม่จริง และก็จะไม่ยินดีเมื่อเขากล่าววาจาไม่จริงแล้ว และก็สี่ ใจไม่ประพฤตินอกใจ เพราะว่าทำลายความรักของบุคคลอื่นด้วยตนเอง นี่เรียกว่ากามารมณ์ และก็ไม่ยุยงส่งเสริมบุคคลอื่นก็ทำกามารมณ์เป็นเรียกว่าเป็นการละเมิดจริยาคือความรัก และก็ไม่ยินดีเมื่อบุคคลอื่นก็ละเมิดจริยาคือความรักแล้วรวมความว่าการรักษาศีลทุกสิกขาบท ตามหน้าที่ของเราหนึ่งจะระมัดระวังศีลไม่ทำลายศีลด้วยตนเองทุกข้อ และก็สองไม่ยุยงส่งเสริมให้บุคคลอื่นทำลายศีล และก็ไม่ยินดีเมื่อบุคคลอื่นทำลายศีลแล้วมีการรักษาศีลต้องรักษาสามขั้นแบบนี้สำหรับนักปฏิบัติที่เรียกกันว่าพโยคาวจร แต่หลังจากนั้นไปองค์สมเด็จพระชินวรก็ทรงแนะนำว่าต้องระงับนิวรณ์ห้าอย่าให้เป็นเจ้าหัวใจของเราได้ ในขณะที่ทรงสมาธินี้จะต้องเป็นผู้ชนะนิวรณ์ห้า ถ้าชนะนิวรณ์ห้าได้เมื่อไรจิตเป็นฌานเมื่อนั้น เมื่อจิตเป็นฌานได้เมื่อไรจิตก็อารมณ์ก็เป็นทิพย์ไอ้ความไม่ผ่องใสการที่ทำอะไรไม่ได้เพราะมันเป็นธาตุของนิวรณ์ห้า นิวรณ์ห้าคือหนึ่ง รูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศ อันนี้ในขณะที่เจริญสมาธิจะต้องไม่มีในจิตของเราเป็นขาด มันชั่วระยะเวลาเล็กน้อยเนี่ยมันจะตายก็มันรู้ไป แต่พระอริยะซึ่งเป็นพระอรหันต์หรือพระอนาคามีเขาตัดได้ตลอดชีวิตไม่เป็นไรทุกวินาทีไม่กวนใจเขา นี่เราจะใช้เวลาสั้นๆในขณะที่เจริญสมาธิเนี่ย คือไม่สนใจกับรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศ นี่ต้องไม่มีในเวลาที่เจริญสมาธิและประการที่สอง อารมณ์ความโกรธความพยาบาทที่มีอยู่แล้วต้องทิ้งไปเสียเลยระหว่างนี้อย่าให้มันมี ให้มันเป็นพระอริยะที่ชั่วคราว มันไม่เป็นจริงอ่ะถ้าทำวางใจอย่างพระอริยะหมายความเราไม่โกรธใครมันละ แต่ความโกรธมันปรากฏขึ้นมาก็ให้อภัยมันพักหนึ่ง และต่อไปในขณะที่ทำสมาธิตัดความง่วงอย่าให้มีในใจ มันจะง่วงมันจะตายให้มันรู้ไปช่วงระยะเวลาไปเดี๋ยวเดียวจะตายก็มันเชิญ มันอยากตายให้มันตายที่เวลานี้จะไม่ยอมแพ้ความง่วงถ้าจิตคิดอย่างนี้ได้ชนะแน่ และข้อที่สามอุทธัจจะกุกุจจะอารมณ์จะต้องทรงตัวคือเรารักษาอารมณ์อย่างไงให้มันทรงอย่างนั้นภาวนาว่ายังไงให้จิตมันอยู่อย่างนั้น กำหนดรู้ลมหายใจเขาออกแบบไหนต้องทำอย่างนั้นจะให้ไม่คลาด และข้อที่ห้าจงอย่าสงสัยผลการปฏิบัติ คืออารมณ์ที่เป็นทิพย์นะมันมีอารมณ์ไม่เหมือนอารมณ์เดิม มันจะมีความรู้สึกขึ้นมาโดยที่เราไม่รู้เรื่องมาก่อนจงอย่างนี้จงอย่าคิดว่าเป็นอุปาทาน ไอ้คำว่าอุปาทานเนี่ยใช้กันมันถูกไม่รู้จักภาษีภาษาอะไรอุปาทานนี่ก็อุปาทาน ถ้าจิตอยู่ในสมาธิมีคำว่าอุปาทานมันไม่มีเพราะอารมณ์สมาธิมันบังคับ ในขณะที่ทรงสมาธิจิตอยู่จิตจะไปนึกเอาเองไม่ได้นอกจากสมาธิมันจะบอกจริงๆตามความเป็นจริง ต้องมั่นใจในความรู้สึกที่เราเกิดขึ้นในเวลานั้น แต่ว่าไอ้ความรู้สึกของเราจะเกิดนะเราจิตเวลานั้นของเราเป็นทาสของนิวรณ์หรือว่าเราชนะนิวรณ์ ที่ต่อนนี้ไปก็สำหรับนักปฏิบัติใหม่ที่ยังไม่ได้ ก็คือให้รู้จักคำภาวนาภาวนาคำภาวนานี้ใช้คำภาวนาวันนะมะพะทะ เวลาให้ใจเข้านึกว่านะมะ เวลาให้ใจออกนึกว่าพะทะให้มันอยู่แค่นี้นะ อย่าเอาจิตไปสนใจอะไรอื่นทั้งหมด ไม่ต้องไปคิดอย่าไปคิดอยากรู้อยากเห็นไอ้ตัวอยากรู้อยากเห็นนี่เป็นนิวรณ์เป็นทุจจะกุกุจจะ ตอนนี้ตัวที่จะรู้จะเห็นจริงๆนะมันเป็นเวลาที่มีคนเข้าไปแนะนำเวลาที่คนก็ได้ยินเสียงกรี๊ดกันมามีปรากฏว่าคนไปนั่งข้างหน้านี่ตอนนี้ทุกคน หยุดคำภาวนาเสีย และก็ไม่สนใจก็ลมหายใจเขาออกปล่อยใจสบายๆถ้าผู้แนะนำเขาแนะนำว่ายังไงตัดสินใจไปตามนั้นทันที แล้วก็ให้มีรู้สึกเป็นความรู้สึกเป็นไปตามนั้นเลยนะ นั้นหลังจากนั้นเขารู้สึกว่าผู้แนะนำก็เห็นว่าอารมณ์ใจเราเริ่มเป็นทิพย์ เขาก็จะถามว่าเวลานี้มีความรู้สึกว่ามีอะไรข้างหน้าท่านบ้าง ถ้าจิตมันนึกว่ามีอะไรตอบทันทีอย่ายั้ง ถ้ายั้งแล้วก็ถ้าสงสัยนิดเดียวเป็นนิวรณ์ตัวที่ห้า ถ้าจิตมันว่ามีก็มีเขาถามว่าผู้หญิงหรือผู้ชายจิตมันนึกว่าผู้หญิงก็ผู้หญิงจิตมันมีความรู้สึกว่าผู้ชายผู้ชายถ้าท่านได้ไม่เห็นก็ตอบเลย แต่ว่าบางท่านที่ทรงอารมณ์ดีท่านเห็นทันทีนะ แล้วก็ชัดเจนแจ่มใส คนที่ทรงอารมณ์ดีไม่ได้เรียกว่าพอดีได้มั่งก็มีความรู้สึกถูกต้อง ถ้ามีความรู้สึกถูกต้องถ้าผู้สอนเขายืนยัน 2-3 คำว่าถูกต้องเวลานี้จิตจะเริ่มเป็นฌานขึ้นมา ไอ้สิ่งที่เรานึกรู้แต่มันไม่เห็นไม่เกิดเป็นภาพให้เราเห็นขึ้นมา อาจจะยังไม่ชัดเจนแจ่มใสนักตอนนี้เรียกว่าทิพยญาณเป็นวิชาสาม ต่อมาเขาแนะนำให้ขึ้นพระจุฬามณีเจดีย์สถานก็ขึ้นไปได้ ตอนนี้เป็นฌานสี่แล้วเป็นอภิญญาที่เรียกว่ามโนมยิทธิ จะมีความแจ่มใสสว่างไสวมากขึ้นหลังจากนั้นเขาจะพาไปสู่นิพพานตอนนี้มีอารมณ์สูงสุดในพุทธศาสนา ตอนนี้ไปเวลาหมดแล้วนะขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมหายใจเขาออกสำหรับผู้มาใหม่ยังได้ให้ภาวนาวันนะมะปะทะเวลาหายใจเข้านึกวันนะมะเวลาหายใจออกนึกปะทะ สำหรับท่านที่ได้แล้วรวบรวมกำลังใจตัดขันธ์ห้าเด็ดขาด ให้เห็นพระรูปโฉมขององค์สมเด็จพระบรมโลกนาถชัดเจนแจ่มใส หลังจากนั้นจะรู้อะไรก็ตามใจถามองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาเอง เราจะไปที่ไหนสงสัยอะไรไว้ก็ไปถามท่านได้ท่านตอบยังไงเชื่อถือตามนั้นมันจะตรงทุกอย่างตอนนี้ไปทุกคนเริ่มปฏิบัติได้ ลำดับตอนนี้ไป ขอท่านทั้งหลายตั้งใจฟังคำอธิบายเพื่อเจริญพระกรรมฐานสักครู่หนึ่ง การเจริญพระกรรมฐาน อันดับแรกขอให้ทรงวาระจิตนามนี้ คือตัดสินใจตั้งแต่เบื้องต้น ในด้านของอริยสัจ หรือว่าที่เอาให้ง่ายก็ตัดสินใจไปในด้านของไตรลักษณาคม ที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่เที่ยง ในเมื่อมันไม่เที่ยงถ้าจิตเข้าไปเกาะมันก็เป็นทุกข์ ทั้งในที่สุดมันก็เป็นอนัตตา การเจริญพระกรรมฐานจริงๆความมุ่งหมายขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ต้องการให้บรรดาท่านพุทธบริษัทใช้ปัญญายอมรับนับถือกฎของความเป็นจริง ในการมีปัญญายอมรับนับถือกฎของความเป็นจริงเนี่ยเขาเรียกกันว่าวิปัสสนาญาณ แต่ว่าการรู้แจ้งเห็นจริง ความเป็นจริงที่ปรากฏกับตา ปรากฏกับกายปรากฏกับจิตของเรามีอยู่ แต่ว่าที่องค์สมเด็จพระบรมครูต้องแนะนำกับว่าคนที่เกิดมาในโลก เป็นคนมีตาสาม เป็นคนมีกายสามแล้วก็เป็นคนมีจิตสาม เพราะว่าชอบเอาอารมณ์นี้เข้าไปฝืนความเป็นจริง อย่างคนก็ดีสัตว์ก็ดีวัตถุธาตุก็ดี ที่มันเกิดขึ้นมาแล้วมันก็เดินเข้าไปหาความเสื่อม คนเกิดมาจากความเป็นเด็ก จากเด็กเล็กมันเข้าไปหาเด็กโตที่มันแสดงที่เป็นอนิจจังมันไม่เที่ยง ถ้ามันเที่ยงมันก็เล็กอยู่ตามนั้น จากเด็กโตเดินเข้าไปหาความเป็นหนุ่มเป็นสาวมันก็ปรากฏความไม่เที่ยงอีก จากคนเป็นหนุ่มเป็นสาวไปหาวัยกลางคนให้เดินลงแล้ว จากวัยกลางคนไปถึงคนแก่ จากแก่ไปถึงตาย นี่เราจะเห็นว่าคนก็ดีสัตว์ก็ดีมีสภาพเหมือนกัน มันไม่มีใครจะเที่ยงตัวเขาเองเนี่ยมันก็ไม่เที่ยงมาตลอดเวลา แต่เราเคยคิดหรือเปล่าว่าเราเที่ยงหรือไม่เที่ยง ที่ไม่คิดก็เพราะอาศัยอวิชชาคือความโง่เขาบังใจ เมื่อมีความโง่เขาบังใจมันก็มีตัวหลงเขาบังใจอีก ให้ร่างกายที่มันเกิดมาเพื่อตาย ไอ้ตัวหลงเข้ามาบังใจก็หมายความจิตมันเข้าไปยึดว่าร่างกายที่จะต้องทรงอยู่ตลอดไป เห็นชาวบ้านเขาแก่ไม่นึกว่าเราจะแก่ เห็นชาวบ้านเขาป่วยไม่นึกว่าเราจะป่วย เห็นชาวบ้านเขาตายไม่คิดว่าเราจะตายนี่มันเป็นความหลงแล้วก็เป็นความโง่ควบกัน เพราะความโง่เข้ามาบังจิตมันจึงหลง เราก็กลับจิตสมัยยอมรับนับถือตามความเป็นจริงซะ อย่าจิตก็ไม่ฝืนให้มีความเข้าใจว่าร่างกายเนี่ยมันเป็นทุกข์มันเป็นอนิจจังหาความเที่ยงไม่ได้ แล้วก็ที่บอกว่าตัวที่สองเป็นทุกข์ทุกข์ตัวนี้เป็นเรื่องของอริยสัจ ตัวที่สองที่เขาเป็นทุกข์ทุกข์เพราะอะไร เพราะว่าสภาวะของร่างกายจริงๆมันไม่เที่ยง แต่เราไปดึงให้มันเที่ยง ตามปกติเราเป็นเด็กเราอยากหาความเป็นหนุ่มเป็นสาวอันนี้ไม่ยาก มันเดินเข้าไปหาความเป็นหนุ่มเป็นสาวตามความพอใจของเรา ตอนนี้เราชอบใจนึกว่ามันดี แต่ก็ลืมนึกว่ามันจะเดินเข้าไปหาความเป็นคนแก่ความคนตายนี่เราไม่นึก พอถึงความเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วร่างกายเปล่งปลั่งเปล่งปลั่งสวยสดงดงามร่างกายมีกำลังคล่องแคล่ว เราชอบ แต่พอเริ่มความแก่เข้ามาเราไม่ชอบใจมันนึกว่าไม่ต้องการให้มันแก่ อยากจะหาทุกสิ่งทุกอย่างมาแก้ความแก่ ไม่มีใครเขาแก้ได้ที่ไหน แม้แต่พระพุทธเจ้าเองท่านก็แก้ไม่ได้พระพุทธเจ้าท่านก็แก่ ในเมื่อเราเข้าไปยึดถือต้องการให้มันหนุ่มมันสาวมันทรงกายดีอยู่ ไม่ต้องการให้มันทรุดโทรม แต่เมื่อสภาวะมันทรุดโทรมจริงๆเราไม่ต้องการมันเกิดสิ่งที่เราไม่ต้องการเกิดขึ้นอารมณ์ใจมันก็เป็นทุกข์ ที่ทุกข์ก็เพราะว่าดึงมันเข้าไว้นั่นเองมันดึงไม่อยู่ก็เลยทุกข์นี่เป็นความโง่ ถ้าเราปล่อยใจไปตามสบายยอมรับนับถือกฎของธรรมดา รู้ตัวไว้เสมอว่าเราเกิดมาเนี่ยเกิดเพื่อแก่ เราเกิดมาเกิดเพื่อความป่วยไข้ไม่สบาย อย่าไปนึกว่าคนอื่นเขาป่วยแต่เราไม่ป่วย และเราก็เกิดมาเพื่อพลัดพรากจากของรักของชอบใจจำไม่ใช่ว่าไอ้ของที่เรารักคนที่เรารักสัตว์ที่เรารักเนี่ย มันกับเราต้องจากกันแน่สักวันหนึ่งข้างหน้า นึกไว้ทุกวันนะสิ่งนี้มันต้องจากกับเรา แต่ร่างกายเป็นที่รักที่สุดที่เราต้องการทนุถนอมมันไม่ช้ามันก็พัง ถ้าร่างกายนี้มันเกิดมามันต้องป่วย เวลานี้มันไม่ป่วยสักวันหนึ่งข้างหน้ามันต้องป่วยพร้อมรับไว้ แล้วก็ในที่สุดร่างกายนี้มันต้องตาย ถ้าจิตเราคิดว่าอย่างนี้เสมอ <coughs> ความสะดุ้งหวาดหวั่นมันก็ไม่มี ในตัวที่เมาเข้าไปเกาะจิตมันก็ร่างกายมันก็ไม่มีจิตมันก็โปร่ง เมื่อการเกาะร่างกายเราไม่มีการเกาะร่างกายของบุคคลอื่นมันก็ไม่มี จิตเข้าไปเกาะวัตถุธาตุใดๆมันก็ไม่มีตัวนี้ก็เลยเป็นจิตของพระอรหันต์ นี่วิปัสสนาญาณตัวปลายนะมีเท่านี้ ในการเจริญพระกรรมฐานขึ้นต้นนะต้องขึ้นปลายเลยไม่ใช่ไปจับต้นต่อแตะโตแต่มาตั้งแต่ไหนก็ไม่ทราบอันนี้เขาไม่ได้ใช้กัน คือไตรลักษณญาณเนี่ยมันต้องฝึกจิตขึ้นมาแต่เริ่มต้น ให้จำไว้นี่นะ แต่การที่มีจิตของเราไม่ผ่องใสบางคนที่ได้ฌานสมาบัติได้มโนยิทธิแล้วอารมณ์มันผ่องใสไม่ได้ เพราะจิตมันมีตัววิชาเข้าไปบังมีตัวโมหะความหลงเข้าไปบัง คือไม่พยายามปล่อยอุปาทานไอ้ตัวยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่มันไม่ทรงตัว เราคิดจะให้มันทรงตัวในเมื่อมันไม่ทรงอารมณ์จิตก็ไม่สบายมีความเป็นทุกข์ มันไม่ยากอะไร ที่ว่าเราไม่ฝืนกฎธรรมดามันสักก็หมดเรื่อง ไอ้ที่มันทำอะไรกันไม่ได้เนี่ยมันตัดโน่นก็ไม่ได้ตัดนี่ไม่ได้จิตใจมันวุ่นวายเพราะจิตมันฝืนธรรมดา ของที่มันไม่มีต้องการให้มันมีขึ้นที่มันมีขึ้นแล้วต้องการให้มันหมดไปมันจะเป็นไปได้ที่ไหน นี่รวมความว่าการเจริญพระกรรมฐานในพระพุทธเจ้าต้องการอย่างเดียวคืออารมณ์จิตที่ไม่ดื้อ คือไม่ดื้อต่อความเป็นจริงและต่อกฎธรรมดา เอาจิตเข้าไปยอมรับนับถือกฎธรรมดาเสีย และจงอย่าไปหลงไอ้ของที่มันไม่ดีว่ามันดีร่างกายของเราเนี่ยดูที่มันดีตรงไหนบ้าง มันมีทั้งขี้ทั้งเยี่ยวทั้งอุจจาระทั้งปัสสาวะน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนอง ยามปกติก็ต้องเลี้ยงมันหาที่สุดไม่ได้ หาของกินให้มันกินเช้ามันก็จะกินกลางวันกินวันมันจะกินเย็น กินเท่าไรมันก็ไม่อิ่มมันดีนะเพื่อ เราต้องประคับประคองมันหาของกินหายารักษาโรคป้องกันไม่ให้มันมีโรคแล้วเราห้ามมันได้ไหม แล้วก็ห้ามมันไม่ได้ประคับประคองเท่าไหร่ก็ตามทีห้ามความแก่ได้เปล่านะ มันก็ห้ามไม่ได้ ไม่ห้ามความแก่ไม่ได้ห้ามความตายได้ไหมมันก็ไม่ได้ ในเมื่อมันไม่ได้ขันร่างกายเป็นอย่างนี้มันดีสำหรับเราหรือ ก็แสดงว่าร่างกายมันเลวสำหรับเราเราคือจิตจะไม่ดี คำว่าเราเนี่ยทางภาษาหนังสือเขาเรียกว่าจิต แต่ผู้ที่ได้ญาณพิเศษได้ทิพยญาณขึ้นไปท่านเรียกว่าอธิสมานกาย คือกายที่ไม่สามารถเห็นได้ตาเปล่าไอ้เราจริงๆนั่นคืออธิสมานกาย มันเป็นกายเป็นนามธรรมที่เข้ามาสิงอยู่ในกายเนื้อกายเนื้อมันเป็นเรือนร่างที่อาศัยชั่วคราว กายเนื้อที่พังมาไรกายที่เราไม่เห็นตัวก็ไปสู่ภพสู่ชาติถ้าเราดีไม่พอ ในการเวียนว่ายตายเกิดชาตินี้เป็นคนชาติต่อไปเป็นสัตว์เดรัจฉาน เลวกว่านั้นเป็นอสุรกายเลวอีกเป็นเปรตเลวกว่านั้นเป็นสัตว์นรก ไอ้ลงข้างล่างเนี่ยมันมากกว่าขึ้นข้างบน การจะไปเกิดเป็นมนุษย์ที่มันแสนยากโดยมากก็ไปป้วนเปี้ยนด้านสัตว์เดรัจฉานคืออบายภูมิและเปรตอสุรกายสัตว์นรก ยิ่งการจะไปเป็นเทวดาและพรหมยิ่งยากกว่าความเป็นมนุษย์ ที่เราต้องการอะไรอีก เราต้องการไหมความเป็นมนุษย์แค่นี้มันก็ยากมันลำบากทุกข์เข็ญพอแค่นี้แล้ว ถ้าเราต้องการเกิดเป็นมนุษย์อีกแต่มันไม่ได้เป็นหรอก ถ้าใจต้องการเป็นมนุษย์แต่มันไม่ได้เป็นแน่ ก็ใจมันซาม ใจจะเป็นมนุษย์ได้มันต้องมีเทวธรรมหรือว่าพรหมธรรมหรือว่าอารมณ์พระนิพพาน ถ้ามีอารมณ์พระนิพพานแน่นอนคือทรงจิตเป็นพระโสดาบันได้อันนี้เป็นมนุษย์แน่นอนเป็นมนุษย์กับเทวดาแน่ ถ้าโสดาบันมีอะไรไม่ย่ำยากสกายทิฏฐิ ท่านมีความรู้สึกอยู่เสมอว่าเราจะต้องตาย ในเมื่อรู้ตัวว่าจะตายก็มีความไม่ประมาทในชีวิตไม่ต้องการอบายภูมิ คือจิตเคารพในพระพุทธเจ้าจริงในพระธรรมจริงในพระอริยสงฆ์จริงที่เรียกว่าวิจิกิจฉา ตัดวิจิกิจฉาคือเคารพในพระพุทธเจ้าในพระธรรมพระสงฆ์จริง ต่อมาศีลพัตตปรามาสไม่ดูถูกดูหมิ่นศีลคือไม่เหยียดหยามศีล หมายความว่าทรงศีลให้บริสุทธิ์ตามเพศ ศีลทุกสิกขาบทถ้าเป็นพระเป็นเณรเป็นฆราวาสฆราวาสทรงศีลห้าบริสุทธิ์ เณรศีล220เณรศีล10แล้วก็ต้องมี พระพิสมาจารย์คือเสขิวัตติ75สำหรับพระมีศีล227สี่สำคัญ220แล้วก็ต้องมีพิสมาจารย์ด้วย ถ้าจิตเราไม่ประมาทในความจะตายคิดรู้อยู่ว่าจะตาย มีความมั่นคงในคุณพระรัตนตรัยมีศีลบริสุทธิ์ และดวงจิตยึดเหนี่ยวพระนิพพานเป็นอารมณ์ เห็นว่ามนุษย์โลกมันเป็นทุกข์เทวโลกและพรหมโลกไม่มีความหมายเราต้องการพระนิพพานเท่านี้ เท่านี้แหละถ้าอย่างเลวที่สุดเราเป็นพระโสดาบันก็เกิดเป็นมนุษย์อีกไม่กี่ชาติก็เป็นพระนิพพาน นี่ต่อจากนี้ไปขอบรรดาท่านที่ยังไม่ได้ ต่อประเดี๋ยวก็จะหยุดการภาวนาการนี้การแนะนำ ให้ตั้งใจภาวนาวนะมะพะทะ เวลาให้ใจเข้านึกว่านะมะ เวลาให้ใจออกนึกว่าพะทะ อันนี้เราฝึกเพื่อทิพยุคยานและเพื่อมโนมยิทธิ แต่ว่าเวลาให้ใจเข้าใจออกก็ดีภาวนาก็ดีจงอย่าอยากรู้อยากเห็นอะไรทั้งหมด ทำใจอยู่สบายๆให้ใจเบาๆ ให้ใจปล่อยไปตามเรื่อง ไม่ต้องทำสมาธิสูงแค่สบายๆให้ใจเข้าก็รู้อยู่ ให้ใจออกก็รู้อยู่ให้ใจเข้านึกว่านะมาใจออกนึกว่าพระทะ ทีนี้ถ้าเวลาที่มีพระท่านเข้าไปแนะนำวันนี้มีแต่พระอย่างเดียวไม่พระกับเณร มีแต่พระกับเณรฆราวาสเขาคงไม่เข้าไปสอน มีพระเข้าไปแนะนำท่าน ให้เวลาพระเข้าไปนั่งข้างหน้าทุกกง ให้หยุดภาวนาเสียแล้วไม่สนใจกับลมหายใจเขาออกฟังคำแนะนำผู้แนะนำแล้วก็ตัดสินใจไปตามนั้นคำว่าทิพยจักขุญาณ ก็คือมีความรู้สึกทางใจคล้ายตาทิพย์อันนี้ต้องฉลาดนะอย่างโง่นะ ถ้าโง่เรามันไม่ได้หรอกไอ้ที่ได้ช้าๆนี่ว่าอาศัยความโง่เป็นสำคัญ ทิพยจักขุญาณนี่แปลว่ามีกำลังความรู้สึกทางใจคล้ายตาทิพย์ไม่ใช่ลูกตาเป็นทิพย์ ถ้าสมาธิของท่านเร็วมันรู้สึกถูกต้อง เมื่อเขาถามว่าเห็นอะไรไหมถ้ามีความรู้สึกยังไงตอบทันที ถ้าสมาธิดีขึ้นความรู้สึกที่ยังไม่เห็นตัวมันปรากฏภาพ เห็นจากใจ ถ้าสมาธิดีวิปัสสนาญาณดีตัดได้ตามที่พูดเมื่อกี้นี้มันจะแจ่มใสทุกอย่างมันก็เห็นภาพเป็นยังไง อันนี้ต้องจำให้ดี โดยมากพวกพระเณรมารู้สึกจะได้ช้าๆสักหน่อยสู้พระวาดเขาไม่ได้ พระวาดเขารวดเร็วกว่าตอนนี้ไปพระบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมหายใจเขาออกสำหรับท่านผู้ใหม่ให้ใจเข้านึกว่านะมะให้ใจออกนึกพระทะ สำหรับท่านที่ได้แล้วก็รวบรวมกำลังใจลงขันธ์ห้าตัดให้ขาด ให้จิตไม่เกาะให้เห็นพระรูปโฉมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผ่องใสต่อจากนั้นไปท่านจะไปพบไหนก็เป็นเรื่องของท่านเริ่มปฏิบัติได้